10:10 SETIndex บ้านเราตอนนี้เปิดมาย่อลงมาเล็กๆนะครับ2จุดกว่าๆดัชนีอยู่ 1,586.84 จุดเราพูดคุยกันกับคุณกิติชาญศิริสุขอาชาครับผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยกันนะครับพี่กิติชาญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์สัปดาห์หน้ามีวันทำการแค่3วันประเมินวันนี้ภาพรวมของการลงทุนยังไงบ้างครับพี่กิติชาญ
ครับ วันนี้ก็คงจะเป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับนะปริมาณซื้อขายอาจจะไม่ได้หนาแน่นมากนักนะครับแต่ว่าน่าจะยังมีการเก็งกำไรนะครับในเรื่องของตัวงบนะครับไตรมาส3นะที่เรามีการคาดการณ์นะครับนะว่าตัวไหนเนี่ยงบจะออกมาดีเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการซื้อเก็งกำไรกันล่วงหน้าได้นะครับรวมถึงปัจจัยต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องเช่นในเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะครับที่ยังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องก็น่าจะมีผลบวกกับในด้านกลุ่มพลังงานนะครับโดยเฉพาะต้นน้ำอย่างปตท.สผ.นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวบอนด์ยิลด์นะครับของสหรัฐอเมริกาที่กลับมาเพิ่มสูงขึ้นเป็นวันที่3แล้วนะครับนะก็อาจจะมีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นกลุ่มประกันได้นะครับนะรวมถึงในแง่ของตัวกลุ่มธนาคารพาณิชย์ซึ่งสัปดาห์หน้านะครับนะคาดว่าปลายสัปดาห์นะครับนะหรือว่าหลังหยุดยาวเนี่ยนะครับก็จะเริ่มทยอยประกาศกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วนะครับซึ่งในกลุ่มธนาคารเองเนี่ยเราคาดว่ากำไรโดยรวมเนี่ยจะเติบโตได้
ครับ
21% year on year ในไตรมาส3นะครับนะแล้วก็อาจจะลดลงนิดเล็กน้อย 3% ถ้าเทียบกับไตรมาส2นะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ทุกครั้งที่มีการประกาศนะครับงบของกลุ่มธนาคารก็จะมีการส่วนใหญ่จะมีการมาเล่นเก็งกำไรกันล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ให้เลือกเก็งกำไรนะครับใน 2-3 กลุ่มที่เมื่อกี้ผมพูดถึงนะครับในช่วงนี้ก็น่าจะสามารถที่จะเก็งกำไรในวันนี้ได้นะครับ
ครับ
ค่ะและอย่างกรณีของกลุ่มธนาคารพาณิชย์มี top pick ไหมคะตัวที่เก็งกันว่างบน่าจะออกมาดีแล้วก็ยังคงมี gap ให้นักลงทุนได้เข้าไปเก็งกำไรกันอยู่
ครับจริงๆแล้วกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับนะก็ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วกำไรเนี่ยนะครับนะดีขึ้นทั้ง year on year นะครับแต่ Q on Q ชะลอตัวลงไปบ้างนะครับแต่ถ้าเราดูตัวหุ้นที่คาดว่าจะมีกำไรเติบโตได้ทั้ง
ค่ะ
year on year นะครับแล้วก็ Q on Q ก็คือดีขึ้นถ้าเทียบกับไตรมาส3ปีที่แล้วแล้วก็ยังดีขึ้นได้อีกนะถ้าเทียบกับไตรมาส2ของปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่3ตัวนะครับ3แบงค์นะครับนะที่ออกมาดีก็คือจะมีอย่างตัวของ BBL นะครับ KBank แล้วก็ SCB นะครับนะ3ตัวนี้นะครับนะกำไรเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับแต่ว่าตัวที่เราอาจจะเลือกให้เก็งกำไรนิดนึงก็คือตัว KBank เพราะว่าถ้าดู year on year จะเติบโตแรงกว่าตัวอื่นนะครับนะก็เราคาดว่าตัวของ KBank เองเนี่ย year on year น่าจะเติบโตได้ประมาณ 24% นะครับในขณะที่ Q on Q เนี่ยของ KBank เองเนี่ยนะครับนะก็น่าจะยังเติบโตได้นะครับนะอีกประมาณสัก 3% นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า KBank เองเนี่ยนะครับนะยังถือว่าน่าสนใจราคาเป้าหมายเนี่ยเราให้ที่197บาทนะครับนะมัน3ตัวใหญ่นะครับ BBL KBank SCB เนี่ยลงทุนได้หมดเลยนะครับนะแต่ถ้าเน้นงบไตรมาส3ก็ให้เน้น
ครับ
KBank นะครับ
สผ.ที่เมื่อสักครู่นี้พี่กิติชาญเอ่ยถึงเกี่ยวกับเรื่องเพราะเป็นผลพวงของเรื่องราคาน้ำมันที่ดีดตัวขึ้นมาด้วยเนี่ยราคาน้ำมันจะเหวี่ยงไหวในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้มากน้อยแค่ไหนจากการประเมินครับ
ครับ ผมคิดว่านะครับนะช่วงนี้อาจจะเริ่มมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นบ้างนะครับเพราะราคาน้ำมันดีดขึ้นมาจากจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ
ค่ะ
10% ละ
ครับ
หลังจากที่ โอเปก Plus เนี่ยมีมติลดกำลังการผลิตลง 2 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูก็คือเมื่อคืนนี้ทางด้านของทางสหรัฐอเมริกาคุณโจไบเดนก็บอกว่าเขาจะเอาน้ำมันจากคลังสำรองทางยุทธศาสตร์ออกมาลดลงมาเอาออกมาระบายนะครับนะประมาณ 10 ล้านบาร์เรลนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าที่
อืม
โอเปก ลดลงไปเนี่ยนะครับวันละ 2 ล้านบาร์เรลนะฮะก็คือ 30 วันก็คือ 60 ล้านบาร์เรล
อืม
เพราะฉะนั้นก็คงมาช่วยในเรื่องของตัวราคาน้ำมันได้ไม่เยอะมากนักนะครับแต่ก็ยังดีกว่าราคาน้ำมันที่จะพุ่งขึ้นไปแรงเราประเมินนะครับนะว่าราคาน้ำมันดิบในไตรมาส
ครับ อืม
4 เนี่ยนะครับนะก็น่าจะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับจาก seasonal demand เองก็คือในเรื่องของความต้องการใช้น้ำมันในช่วงฤดูหนาวนะที่เรียกว่าเป็นน้ำมันทำความร้อนหรือว่า
อืม
heating oil นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงไตรมาส
ค่ะ
4 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากทั้งแง่ของ โอเปก ลดกำลังการผลิตนะครับ <coughs> demand ของทั่วโลกเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวนะครับนะเราก็มองว่าทางด้านของตัวราคาน้ำมันดิบเองน่าจะปรับตัวสูงขึ้นได้ในไตรมาส 4 นะครับล่าสุดเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับคือ Goldman Sachs เมื่อวานก็มาพูดนะครับว่า
อืม
เขามีการปรับประมาณการนะครับนะในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบในไตรมาส 4 เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมาอีกแล้วนะครับนะก็เป็นประมาณ110เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ Morgan Stanley เองก็ประกาศว่าปีหน้าเนี่ยเขาคาดการราคาน้ำมันดิบในไตรมาส 1เนี่ยอยู่ที่ประมาณ100เหรียญต่อบาร์เรลนะเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยถึงแม้จะมีการปรับฐานในช่วงสั้นแต่ว่าก็ยังมีแนวโน้มที่ปรับตัวสูงขึ้นอยู่ในช่วงฤดูหนาวดังนั้นเนี่ยช่วงนี้กลุ่มพลังงานก็น่าจะยังกลับมาคึกคักนะสามารถเล่นได้ต่อถึงปลายปีนี้นะครับ
อืม ครับ
ค่ะคำถามก็คือว่าพอราคาน้ำมันเนี่ยกลับมามีทิศทางจะกลับขึ้นอีกมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยแรงกดดันเงินเฟ้อมันก็จะยังคงอยู่ถูกไหมคะพี่กิติชาญ
ครับ อย่างที่เรียนนะครับนะว่าราคาน้ำมันก็คงมีการปรับขึ้นในช่วงไตรมาส 4 แต่ว่ามันคงมีการปรับขึ้นที่จำกัดระดับหนึ่งเพราะว่าเศรษฐกิจทั่วโลกเองเนี่ยนะครับที่เราก็เข้าใจกันดีว่าตอนนี้เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่ากังวลว่าจะเกิดการถดถอยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
demand เองก็อาจจะชะลอตัวลงไปบ้างนะครับถึงแม้จะมีการฟื้นตัวจากการเปิดประเทศนะครับนะเพราะฉะนั้นเองราคาน้ำมันเราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ <coughs> พอเกิดสงครามยูเครนรัสเซียนะครับนะเมื่อช่วงประมาณสักปลายเดือนกุมภานะต่อไปถึงมีนาก็จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นไปถึง130เหรียญต่อบาร์เรลนะหลังจากนั้นปรับลดลงมาเรื่อยๆนะจนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยลงมาเนี่ยใกล้เคียงกับเมื่อต้นปีละคือกลับไปถึงเดือนมกราคือพูดง่ายๆแล้วว่าราคาน้ำมันดิบกลับไปก่อนที่จะเกิดสงครามแล้วนะอันนั้นก็สะท้อนให้เราเห็นว่าอะไรครับสะท้อนให้เราเห็นว่าตอนเกิดสงครามเนี่ยนะครับคนไปกังวลว่า
อืม
supply จะมีปัญหานะครับรัสเซียโดนคว่ำบาตรนะครับนะก็ทำให้ตลาดน้ำมันเนี่ยผันผวนราคาขึ้นไปเยอะนะแต่พอเศรษฐกิจเริ่มค่อยๆชะลอตัวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะบวกกับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่าก็เลยไปกดดันให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับลดลงมานะจนเดือนกันยาเนี่ยกลับลงไปแตะเท่ากับเดือนมกราเกือบเท่าต้นปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะครับเรามองว่าในแง่ของตัวช่วงที่เหลือของปีนี้ต่อถึงต้นปีหน้าเนี่ยเราไม่คิดว่าราคาน้ำมันดิบจะวิ่งขึ้นไปถึง120ถึง130เหรียญเหมือนตอนที่เกิดสงครามใหม่ๆนะครับ
ครับ
อืมอืม
ถ้าไม่มีปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเปลี่ยนไปนะครับเช่น
อืม
นะรัสเซียทำสงครามวงกว้างมากขึ้นนะไปบุกทางด้านของยุโรปอะไรมากขึ้นนะหรือมีการคว่ำบาตรที่อาจจะส่งผลรุนแรงกับทิศทางของราคาน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่านะครับราคาน้ำมันอยู่แถวๆนี้นะครับนะประมาณ100บวกลบนะครับนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะอยู่ใน assumption หรือสมมติฐานของเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ปัญหาของเงินเฟ้ออาจจะมีบ้างเล็กๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนักเหมือนตอนที่ราคาน้ำมันดิบขึ้นไปถึง 120 ถึง 130 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับนะเราก็มองว่าทิศทางของเงินเฟ้อเองน่าจะค่อยๆชะลอตัวลงในไตรมาส
ครับ
4 เหมือนที่กระทรวงพาณิชย์คาดแล้วก็ตามที่ธนาคารกลางทั่วโลกคาดด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับในพูดถึงเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อแล้วสัปดาห์หน้าเราจะต้องรอลุ้นตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอันนี้จะเป็นอีเวนต์ใหญ่อีกหนึ่งอีเวนต์สำหรับสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับพี่กิติชัน
ใช่ครับ วันที่ 13 ตุลานะครับนะเป็นวันหยุดของเราด้วยนะครับนะก็วันนั้นเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเองจะมีการประกาศนะครับตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนกันยายนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจากฐานข้อมูลของ
ครับ
Bloomberg Consensus เนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนกันยายนจะอยู่ที่ 8.1% นะครับ 8.1% ก็จะลดลงนะครับนะจากเดือนสิงหาคมที่อยู่ที่
อืม
8.3% แล้วก็ลดลงต่อเนื่องจากพีคสุดเนี่ยนะครับในเดือนมิถุนายนที่ขึ้นไปที่
อืม
9.1% ตรงนั้นคือตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงสุดในรอบ 40 ปีนะย่อลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าที่ต้องจับตาดูดีๆก็คือว่านะครับนะการประกาศในวันที่ 13 ตุลาเนี่ยนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเองเนี่ยจะออกมาแล้วเนี่ยนะครับสูงกว่าที่ตลาดคาดอีกหรือเปล่านะเพราะรอบ
อืม
อืม
ที่แล้วเนี่ยเราจำกันได้นะครับนะตอนแรกเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมา 8.3 เนี่ยตลาดก็คาดนะครับว่า 8.1 นะครับแต่ปรากฏว่าออกมา
ครับ
8.3 เท่านั้นแหละนะครับตลาดก็
ร่วงเลย
ค่ะ
กลับมากังวลใช่ครับร่วงเลยกลับมากังวลอีกรอบหนึ่งนะว่าเฟดจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันรอบนี้เองเนี่ยนะครับนะก็ต้องติดตามดูดีว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ 8.1 ซึ่งตอนนี้นะครับนะ ยังต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่า
อืม
เรื่องของการคาดการณ์การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในวันที่ 1 กับ 2 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักถึง 70% แล้วนะครับว่าจะขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
0.75%
อืม
นะครับก็เพิ่มขึ้นจากวันก่อนที่อยู่ที่ 58.5% เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าดอกเบี้ยเองก็น่าจะอยู่ในกรอบประมาณ 0.75 นะครับซึ่งตลาดรับรู้ไว้พอสมควรดังนั้นเนี่ยถ้าตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแล้วไม่เหวี่ยงไปมากนักนะครับก็อาจจะไม่ได้กดดันตลาดมากนักแล้วนะครับนะก็รอติดตามดูในสัปดาห์หน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ก่อนจะถึงสัปดาห์หน้าก็คืออย่างที่พี่กิติชาญบอกใช่ไหมคะช่วงนี้ sideway ปริมาณการซื้อขายอาจจะไม่ได้หนาแน่นมากนักแต่ยังคงมีตัวให้ได้เก็งกำไรกันอยู่
ใช่ครับ
กลุ่มพลังงานแล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะพลังงานแบงก์ สองกลุ่มหลัก
ครับก็ช่วงนี้ที่บอกนะครับนะ bond yield ปรับตัวสูงขึ้นก็สามารถเลือก
ๆค่ะ
ประกัน
ซื้อเก็งกำไรในกลุ่มประกันได้
อื
อ
นะโดยตัวหลักๆ
ม
า
ก็คือเป็น TLI นะครับซึ่งก็จะมีลุ้นเข้าตัวดัชนีฟุตซี่กับทางด้าน MSCI ในเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับก็ยังมี
ค่ะ
story อยู่นะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือกลุ่มพวกส่งออกอาหารนะครับนะอย่างเช่นพวก
ครับ
CPF นะครับ GFPT นะครับ Thai Food Group พวกนี้นะครับนะงบไตรมาส 3 จะดีมาก
อ
นะครับนะที่เราเห็
อืม
ืม
นการประมาณการมาแล้วนะอย่าง JPT เนี่ยนะตลาดคาดกำไรประมาณ570ล้านนะพลิกฟื้นจากขาดทุนในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ CPF เองเราก็คาดกำไรอยู่ที่ 6,100 ล้านก็พลิกฟื้นจากไตรมาส 3 ปีแล้วที่ขาดทุนมาเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่
อืม
ครับ
ยกลุ่มนี้ยังถือว่าดีแล้วก็ราคาเนื้อสัตว์เองราคาไก่ยังยืนสูงอยู่เลยนะครับ 47
ค่ะ
อืม
บาทต่อกิโลเนื้อหมูก็อยู่104บาทต่อกิโลยืนสูงอยู่ทั้งราคาไก่แล้วก็ราคาหมูเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาส 3เนี่ยนะ export ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ดีด้วยแล้วก็อีก sector นึงคือตัว tourism นะท่องเที่ยวนะครับนะเข้าไตรมาส4
อืม
high season ก็จะยิ่งดีขึ้นกว่าไตรมาส3ด้วยนะก็จะเป็น 4-5 sector นะที่ผมคิดว่าน่าจะสามารถที่ซื้อเก็งกำไรงบไตรมาส3ได้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่กิติชาญ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน่าจะเงียบๆนะครับไม่น่าจะแกว่งไกวอะไรมากนักสำหรับวันนี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเพราะว่าสัปดาห์หน้าบ้านเราก็มีวันหยุด2วันด้วยนะครับถ้าจะเก็งกำไรก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของงบไตรมาสที่3 ธนาคารพาณิชย์น้ำมันประกันส่งออก
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่องเที่ยวยังพอเลือกลงทุนได้เก็งกำไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเตือนกดไลค์กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ